ดินร่วนซุยเพราะปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยเคมีอาหารพืชชั้นด
ปุ๋ยเคมีอาหารพืชชั้นดี ี
พืชโตเร็วพี่น้องรวยไว
พืชโตเร็วพี่น้องรวยไว
จะปลูกอะไรก็ใช้ดีทั้งนั้นปุ๋ยตรามะละกอ
จะปลูกอะไรก็ใช้ดีทั้งนั้ น
นั่งร้องเพลงอะไรอยู่ตุ๊กตา มาคุยกับน้าก่อน
มีอะไรให้รับใช้หรือจ๊ะน้าจ๋า
หนูจำได้ไหม ปีที่แล้ว ตอนตากข้าว เมล็ดข้าวยายพินนี่นะ ขาวสวยเนียน ไม่มีลายเลย
ใช่ใช่ยายพินนี่โมไปทั่วหมู่บ้านเลยจ้ะว่า ดีนะ ที่ใช้ปุ๋ยตามที่ยายเพียนน้องสาวแกที่อยู่ชุมพลบุรีบอกมา ปุ๋ยตรามะละกอสูตร 16 5 21 แถบสีเหลืองเป็นรับรวงข้าว แต่ถ้าใครอยากได้สูตรสูงเสมอก็มีสูตร 15 15 16 ถุงขาวจ้า
ใช่ตาโต๊ะแกก็ว่า แกปลูกข้าวโพด ฟักทอง พริก ผัก หรือผลไม้ แกก็ใช้ปุ๋ยตามะละกอสูตร 15 15 16 ผลดกมาก ลูกโต แตงโมนี่เนื้อแน่น หวานฉ่ำ กรอบอร่อยมาก
น้าจะไปซื้อวันไหนบอกแม่หนูด้วยนะ เห็นแม่ว่าจะฝากซื้อปุ๋ยตรามะละกอมาใส่มันสำปะหลังสัก10 ถุงด้วยจ้า
ได้ครับคุณหลาน
พี่น้องเกษตรกรทั้งหลาย ฟังเถิดเร็วไวผมมีอะไรมาบอก ปุ๋ยตรามะละกอเป็นปุ๋ยเคมี บวกปุ๋ยอินทรีย์ใช้ได้กับทุกพืชพันธุ์ ปุ๋ยตรามะละกอสูตรเกินทุกถุง ช่วยบำรุงดินเร่งผลผลิต
กระทรวงเกษตรให้การรับรอง
ข้าวอย่างมันแตงโมโตเร็วทันใจ จะช้าอยู่ใหญ่ท้าให้ลองใช้ปุ๋ยตรามะละกอ
ซื้อหนึ่งแต่ได้ถึงสามเด้อครับ
ปุ๋ยตรามะละกอ
เป็นปุ๋ยเคมีอินทรีย์ล่าสุด
ปุ๋ยตรามะละกอ ดินร่วนซุยเพราะปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมีอาหารพืชชั้นดี พืชโตเร็วพี่น้องรวยไว จะปลูกอะไรก็ใช้ดีทั้งนั้น